สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนกขุดประจำบ้าน pia nuch นะคะ ดูสิเนี่ยขุดมานานเต็มทีแล้วค่ะ ยังไม่เห็นเจออะไรเลย แล้วก็พอยายเดินมาก็เห่าเรียกยายขุดต่อค่ะ ดูสิจะเจออะไรต้นไม้ยายพังหมดแล้วนะ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมพอยายมาแล้วก็ หันหน้ามาบอกค่ะ ไม่รู้มีอะไรอยู่ในนั้น ไหนดูสิไหนบอกยายสิมีอะไร ไหนยายยังไม่เห็นมีอะไรเลยขุดเป็นชั่วโมงละ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย จอมขุดค่ะ จอมขุด นักขุดเลยประจำบ้านค่ะ เจ้าหนูน้อยตัวนี้ขุดดีจริงๆ สงสัยคงจะได้กลิ่น หนู ใช่ไหม ใช่ไหม ไหนอ่ะ ไหน เอาออกมาให้ยายดูสิ ว่ากิกกี้เจออะไรลูกไหนอ่ะ อาจจะเป็นกบจำศีล โอ้รากพังหมดละ รากต้นไม้พังหมดแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย สงสัยขุดไปขุดมาเป็นสระ เป็นสระได้เลยพอฝนตกแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ดูความสามารถของเล็บเขานะ โอ้โห ดูเขาขุดสิคะเนี่ย ใครต้องการให้กิกกี้ไปช่วยขุดได้เลยนะคะ ดูสิ รอบบ้านค่ะ มีแต่หลุม มีแต่ บ่อเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยเพราะนักขุดตัวนี้ล่ะค่ะ ไหนเจอไหม ไหนเจออะไรไหน ให้ยายดูสิ ขุดแรงขนาดนี้มันหนีไปหมดแล้วเว้ย โอเคค่ะ ไม่ได้อะไรสักทีหนึ่งยายไปก่อนแล้ว ยายไม่รอดูแล้ว ไหน ไหนหันหน้ามาให้ยายดูสิ กิกกี้ไหน ไหนมันมีอะไรล่ะ โอ้ยรากใหญ่ๆก็กัดหมดเลย รั้วบ้านยายพังหมดแล้ว สรุปเป็น1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ